สวัสดีครับ วันนี้พามาเปลี่ยนหัวพิมพ์ปรินเตอร์ Canon นะครับ รุ่น ไอ พี สองเจ็ดเจ็ดศูนย์ นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็คือหัวพิมพ์ใหม่นะครับ เบอร์หัวพิมพ์นะครับ สีดำก็ แปดหนึ่งศูนย์ สีก็ แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับผม นี่นะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมเตรียมนะครับ เอ่อ ที่จะเปลี่ยนหัวใหม่นะครับ ก็ เอ่อ สว่านมือนะครับผม สว่านไว้เจาะ หัวพิมพ์ที่เรา จะต้องเอาจุกใส่นะครับ แล้วก็จุกใหม่นะครับ สี่ตัวนะครับ แต่ถ้าใครจะเอาจุกเดิมใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่า ในเครื่องมันจะมี หัวพิมพ์หัวพิมพ์ตัวเก่านะครับ มันก็จะมี จุกเก่าอยู่ข้างในหัวพิมพ์นะครับ ผม ก็ทำการเปิดฝาขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับ ผม หัวพิมพ์มันก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับ เราจะเลื่อนออกมาเราก็ใช้ไขควงนะครับสกิดล็อกเดือยตัวนี้เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็เลื่อนหัวพิมพ์ออกมานะครับ นี่นะครับ กรณีถ้าหมึกในสายเรามันไหลย้อนนะครับ เราก็ ไล่ระบบหมึกออกก่อนนะครับ เอ้ยไล่ระบบระบบหมึกให้เต็มก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะใส่หัวพิมพ์นะครับอันนี้ผมจะ ปิดจุกไว้ก่อนนะครับ กันหมึกไหลย้อนมานะครับ ว่าตอนนี้หมึกมัน เต็มระบบอยู่นะครับ ที่ต้องเปลี่ยนนะครับ หัวพิมพ์เสื่อมสภาพนะครับ หมึกไม่ออกนะครับ หมึกเต็ม หมึก อออกปกตินะครับ เวลาเอาทิชชู่นะครับซับนะครับ แต่ว่าเวลาปริ้นงานจริงหมึกออกไม่ครบนะครับ ผมหัวพิมพ์มันเริ่มเสื่อมสภาพนะครับ ผม โอเคนะครับ ผมก็ให้เรา ถอด หัวพิมพ์นะครับ ก่อนที่เราจะ เปลี่ยนเราก็ไปทำการเจาะ รูที่หัวพิมพ์ ตัวใหม่เราก่อนนะครับ ก็ทำการถอดออกจากกล่องเลยนะครับ ครับพอเราถอดออกจากกล่องแล้วมันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือหัวใหม่แท้ศูนย์นะครับ ของแท้ศูนย์นะครับ นะครับ แล้วก็ ฉีกพลาสติกออกนะครับ แล้วก็เอาหัวพิมพ์ออกมานะครับ นะครับ พอเราเอาหัวพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ ก็ให้เราฉีก พลาสติกตัวนี้ที่อยู่ด้านบนนะครับ ออกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าเราต้องเจาะรูไหนบ้างนะครับ พอเรา ฉีก พลาสติกออกแล้วนะครับ ก็จะเห็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราทำการเจาะ นี่นะครับ สีมันจะมีสามรูนะครับ เป็น แดงฟ้าเหลืองนะครับ รูนี้เป็นสีแดงนะครับ รูนี้เป็นสีฟ้า รูนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนดำก็จะมีรูเดียวนะครับ ก็เจาะตามรูเลยนะครับ สว่านตัวนี้ มันจะพอดีกับจุกนะครับ เห็นไหม จุกนะครับ มันจะพอดีเลยนะครับ พอเราเจาะเสร็จเราจะเสียบจุกเข้าไปมันจะพอดี มันจะแน่นพอดีนะครับ เข้าได้แน่นพอดีนะครับ นะครับ ถ้าใครไม่มีจุกก็เอาจากตัวเดิมก็ได้นะครับ เห็นไหมจุกนะครับ โอเคครับ ผมก็ทำการเจาะนะครับ ค่อยๆเจาะนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆเจาะให้มันพอดีกับรูสว่านนะครับ ก็ทำการเจาะเลยนะครับ นะครับ ผมก็ได้ทำการเจาะเสร็จแล้วนะครับ สีดำนะครับ มันจะจะพอดีรูนะครับ เห็นไหมให้เราหมุนไปทางเดียวนะครับ เวลาเจาะนะครับ หมุนไปทางเดียวนะครับ ก็จะใช้แรงสักหน่อยนะครับ โอเค นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่จุกให้ดูนะครับ นี่นะครับจุกนะครับ มันจะพอดีกับจุกเลยนะครับ เวลาเราเจาะเข้าไปแล้วนะครับ ก็ เสียบจุกใส่นะครับ มันจะแน่นพอดีนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เวลาเราเสียบเอ่อ ตัวสายเข้าไปนะครับ อากาศมันก็จะได้ไม่ไหลย้อนนะครับ นะครับ จะแน่นพอดีนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมทำการเจาะของ C ก่อนนะครับ ก็เวลาเจาะก็นะครับ ก็ใช้ เอามืออีกข้างหนึ่งจับหัวพิมพ์แล้วก็ใช้ มือนะครับ ค่อยๆหมุนแบบออกแรง มันต้องได้ออกแรงด้วยนะครับ แต่ค่อยๆหมุนนะครับ ค่อยๆหมุนไปเรื่อยกินกินเนื้อนะครับ เหมือนสว่านหมุนนะครับ หมุนไปเรื่อย ที่เอามือก็คือกลัวแบบถ้าเอาสว่านกลัวมัน เอ่อหมุนแรงเกินแล้วเอ่อรูมันไม่ได้ตามขนาดนะครับ เพราะว่าถ้ารูมันใหญ่กว่า ตัวสว่านอย่างเงี้ยครับ มันก็จะไปใหญ่กว่าจุกของเรานะครับ เวลาเราเสียบจุกเข้าไปอากาศมันก็จะไหลย้อนได้นะครับ หมึกมันก็จะไหล ย้อนกลับได้นะครับ ถ้ามันไม่แน่นพอนะครับ โอเคเดี๋ยวผมทำการเจาะของ C ก่อนนะครับ นะครับ ก็ได้ทำการเจาะครบทุกรูแล้วนะครับ ก็พลาสติกข้างล่างก็เอาออกเลยนะครับนะครับ มันจะมีพลาสติกข้างล่างอยู่นะครับ ก็ทำการดึงออกเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ก็ เอา ถอดตลับออกเลยนะครับ ที่อยู่กับเครื่องนะครับ นะครับ ก็เอาตัวใหม่ใส่เลยนะครับ ถ้าเราอยากให้หมึกมันไหลเข้ามาอีกนะครับ ให้เราหาสลิงนะครับ หาสลิงมา หนึ่งอันนะครับ นี่นะครับ ก่อนที่เราจะเสียบสายนะครับ ให้เรา เอาสลิงนะครับ ไปเสียบที่รู อากาศนะครับ แล้วก็ค่อยๆดันนะครับ ค่อยๆดันนะครับ ดูที่หมึกหมึกที่สายนะครับ เห็นไหม มันจะมันจะวิ่งมานะครับ จะวิ่งมาก็พอมันจะวิ่งถึง รูแล้วนะครับ เราก็ทำการ เสียบเข้าไปเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เราก็ได้เราจะได้หมึกที่เต็มสายแบบนี้นะครับผม ก็ทำเหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ ถอดออกนะครับ ถอดออกทุกสีนะครับ เราจะเอาออกมาทำข้างนอกก็ได้นะครับ เราจะยกออกมาทำข้างนอกก็ได้นะครับนะครับก็เอาหัวเก่าออกนะครับ ก็ใส่หัวใหม่เข้าไปนะครับ นะครับ ทีนี้เราก็ใช้สลิง เสียบที่รูอากาศก็ดันทีละสีนะครับพอหมึกจะเต็มแล้วก็เสียบเสียบเสียบไปทีละสีนะครับฟ้าเหลืองแดงนะครับก็ทำแบบนี้จนครบนะครับ ครับพอเรา ไล่ระบบเต็มมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าไม่เต็มไม่เป็นไรนะครับถ้ามันไหลออกมาสักนิดหน่อยไม่ต้องเป็นไรไม่ไม่ต้องสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะมีวิธี สั่งล้างจากเครื่องให้มันดูดเข้าไปอีกนะครับ ก็ขั้นตอนแรกก็ให้เราไล่ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็ให้เราไล่สายให้เรียบร้อยนะครับเวลาปิดฝานะครับมันจะได้ลงสนิทนะครับ เห็นไหมเวลาเราปิดฝามันจะได้สายมันจะได้ลงสนิทนะครับ นะครับ ถ้าเรามีกาวร้อนนะครับก็ยิงกาวร้อน ดักสายตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ครับ ดูสายให้ เรียบร้อยนะครับสายพวกนี้นะครับ จัดสายอะไรให้เรียบร้อยนะครับเวลาปิดฝานะครับ สีดำก็ทำการ กดลงเลยนะครับ แต่ถ้าเราไล่สายไม่เรียบร้อยนะครับเครื่องมันจะฟ้องไฟกระพริบ สี่ครั้งหรือว่าห้าครั้งนะครับเราต้องมาไล่สายให้เรียบร้อยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับก็ทำการปิดฝาลงเลยนะครับ แล้วก็มาเปิดเครื่องนะครับมาเปิดเครื่องนะครับ นี่นะครับพอเราเปิดเครื่องถ้าเราไล่สายอะไร ลงล็อกปกตินะครับเครื่องมันก็จะขึ้นไฟเขียวแบบนี้นะครับพร้อมใช้งานนะครับแต่ถ้าของลูกค้าไฟกระพริบ สีส้มนะครับห้าครั้งหรือว่าสี่ครั้งนะครับก็ทำการไล่สายใหม่นะครับมันอาจจะไม่ลงล็อกนะครับผม พอกรณีที่ เปิดเครื่องขึ้นมาแล้วไฟเขียวขึ้นปกตินะครับก็ขั้นตอนต่อไปให้เรากดปุ่ม ปุ่มนี้นะครับค้างไว้นะครับไฟกระพริบหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เอามือออกนะครับ เครื่องมันก็จะทำการดูดหมึกนะครับที่ตัวแท้งเข้าไปที่ตลับนะครับผม นี้เราก็รอนะครับ แต่จริงๆอของผมไม่ต้องดูดก็ได้นะครับ เพราะว่าผมมีอุปกรณ์ดูดผ่านหัวพิมพ์แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ ทำให้ ลูกค้าดูนะครับว่า ถ้ากรณีเราไม่มีอุปกรณ์ เราไล่ระบบหมึก ใช้สลิงไล่ระบบหมึก แล้วก็เสียบที่หัวพิมพ์แล้ว ทำยังไงหมึกจะเข้าถึงหัวพิมพ์นะครับ ก็ ทำแบบที่ผมทำเลยนะครับ อันนี้ก็รอนะครับ พอเครื่องมันทำงานเสร็จแล้วไฟก็จะติด สีเขียวค้าง เหมือนเราเปิดเครื่องขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับให้เรา เทสดูหัวพิมพ์นะครับ ว่าเราเปลี่ยนไปนะหัวเราออกครบปกติไหมนะครับ ก็ให้เรากดปุ่มเดิมนะครับ ค้างไว้แล้วไฟกระพริบสองครั้งนะครับนะครับแล้วไฟกระพริบสองครั้งแล้วก็ปล่อยมือนะครับ เครื่องมันก็จะเทส ตัวอย่างหัวพิมพ์นะครับออกมานะครับ แล้วก็มาดูว่าที่เราเปลี่ยนไปมันออกครบปกตินะครับ นี่นะครับผม ก็ออกครบทุกสีนะครับ สวยงามปกตินะครับ ถ้าออกครบก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ดูไว้นะครับ สังเกตสีดำนะครับ ตารางเต็มนะครับ สีก็เต็มแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือออกครบปกติพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบบนี้นะครับผม โอเคครับ ไม่ยากนะครับ เปลี่ยนหัวพิมพ์นะครับผม รุ่นนี้นะครับ ขอแค่อย่างน้อยเรามีอุปกรณ์สว่านนะครับ ตัวนี้ เอ่อที่ อี พี เอส มีขายนะครับ แอดไลน์มาเลยนะครับ สอบถามได้นะครับ ไม่แพงนะครับ น่าจะร้อย ร้อยถึงร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวนี้นะครับ หรือว่าตาม Shopee ก็มีนะครับ Shopee Lazada นะครับ ถ้าสนใจติดต่อไลน์นะครับ ไอ ดี นะครับ แอท อี พี เอส ไอ Thailand นะครับผมก็ เอ่อ แอดมาได้เลยนะครับ แอด แล้วก็ อี พี เอส ไอ Thailand นะครับ ผมพิมพ์เลขทั้งหมดนะครับ อะไรตัวนี้นะครับ แล้วก็จุกยางก็มีขายนะครับ มีขายทั้งจุกยางทั้ง ตัว สว่านมือนะครับ แล้วก็ หัวพิมพ์นะครับ ก็สนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ ยังไงก็ลองไปทำดูนะครับ สวัสดีครับ